สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ จะพามาดูแพะ ที่คลอด ประมาณเดือนหนึ่ง มันดูเหมือนจะผอมไปนะครับ นี่แม่ลูกอ่อน ทุกตัวเลยนะครับ ลูกมันกินนมเยอะไป กินเยอะมาก จนมันไม่สมบูรณ์ นี่ตัวนี้ครับ คลอดลูกได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้ว1 เดือนแล้วเนี่ยลูกมัน ลูกแฝดครับ ท้องแฝด ผมจะบำรุงมัน จะบำรุง อีกประมาณ1 เดือน เดี๋ยว ค่อยกลับมาดูใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูใหม่ ประมาณ1 เดือน ตัวอื่นสมบูรณ์ครับ สมบูรณ์คลอด แม่ลูกอ่อน1 เดือนเท่ากันหมด